เลือดหมูสีแดงเต็มหน้าทำเนียบรัฐบาลนี่คือการชุมนุมกดดันของคนเสื้อแดง นำโดยณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ เรียกร้องให้รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยุบสภาและลาออก การชุมนุมครั้งนั้นจบลงด้วยความรุนแรงทางการเมืองสองฝ่ายมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก หรือไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ที่นำโดยสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ คัดค้านนิรโทษกรรมสุดซอยของพรรคเพื่อไทย
ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ซึ่งจบลงด้วยการรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์
ฉบับที่ 1
ต่อเนื่องถึงคดีจำนำข้าวที่เปิดโปงโดยพรรคประชาธิปัตย์
นโยบายในเรื่องของการรับจำนำข้าว
จนนำไปสู่ชะตากรรมของยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ต้องออกนอกประเทศ สองเหตุการณ์นี้สะท้อนความขัดแย้งของสองทศวรรษที่ผ่านมาระหว่างประชาธิปัตย์และเพื่อไทย ทั้งสองพรรคคือเส้นขนานที่ไม่มีทางบรรจบกัน แต่อาจจะไม่ใช่กับการตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เพราะท่าทีของแกนนำพรรคประชาธิปัตย์อย่างเดชอิศขาวทองสสสงขลารักษาการรองหัวหน้าพรรค ไม่เคยปฏิเสธในการร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย พูดเพียงว่ารอมติพรรค หากไม่มีนโยบายแก้ไขมาตรา 112 สามารถทำงานร่วมกันได้
คือวันนี้เราเอาประเทศชาติเป็นหลักนะครับเอาความเครียดแค้นส่วนตัวความชิงชังสมัยอดีตมาบวกทั้งหมดมันผมว่ามันไม่น่าจะเหมาะสม นะครับวันนี้เหตุการณ์มันเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว นะครับ มันเหลือแต่ยี่ห้อของพรรคส่วนคนในพรรคเปลี่ยนไปหมดแล้ว แล้วปัญหาของประเทศวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับความต้องการของพี่น้องประชาชนก็เปลี่ยนไป นะครับ วันนี้ ประชาชนต้องการแก้ปัญหาปากท้องอย่างนี้เป็นต้นถ้าเราความแค้นความ ชิงชังส่วนตัวมาเป็นหลัก ผมว่าไม่ยุติธรรมกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ส่วนอีกแนวคิดของประชาธิปัตย์อย่างชวนหลีกภัยแม้ไม่เคยให้สัมภาษณ์โดยตรงว่าไม่เห็นด้วยกับการร่วมรัฐบาลเพื่อไทย แต่ส่งสัญญาณมาโดยตลอด ว่าไม่ควรร่วมงานกับพรรคที่อาจจะทุจริตคอร์รัปชันเพราะเป็นสิ่งที่อันตราย
ก็ผมก็เป็นห่วงนะ ผมก็เป็นห่วงเพราะว่าผมเป็นห่วงว่าสมาชิก บางส่วนเนี่ยไม่ค่อยสนใจเรื่อง อาจจะเป็นด้วยเขาไม่รู้ว่าอดีตเป็นอย่างไร ก็เลยทำให้มองข้ามเรื่องนี้ไปแต่ว่าผมก็เห็นด้วยว่าเมื่อพรรคตั้งใจ แต่ว่าบางทีพรรคทุกพรรคมันก็มีคนดีอยู่ ที่ต้องยอมรับความจริงเราจะไปเหมาทั้งหมดมันก็ไม่ได้ทุกพรรคมีคนดีแต่ว่าถ้าพรรคบางพรรคยังยึดมั่นเชื่อมั่น คนโกงอยู่อย่างเงี้ยผมว่าไปร่วมก็อันตรายครับผม แต่ยังไม่มีแนวโน้มนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ด้านแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยเปิดหน้าเจรจาทุกพรรคการเมืองในการจัดตั้งครั้งนี้ ไม่เคยตอบรับหรือปฏิเสธว่าจะให้ประชาธิปัตย์ร่วมงานด้วยหรือไม่ แต่ด้วยท่าทีนี้ของเพื่อไทยที่สลัดทิ้งก้าวไกลอีกทำให้เกิดภาพประชาชนไม่พอใจประท้วงหน้าพรรค ประชาธิปัตย์จะร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่ต้องรอมติของที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคและสส ซึ่งวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมนี้ประชาธิปัตย์จะเลือกกรรมการบริหารพรรคและหัวหน้าพรรคใหม่ แต่หากเจาะดูสส 25 คนของพรรคพบว่าเกินครึ่งอยู่ในก๊วนของนายเดชอิศขาวทองแน่นอนว่ามีผลต่อทิศทางของพรรค หลังวันที่ 6 สิงหาคมเส้นทางของพรรคประชาธิปัตย์อาจจะชัดเจนมากขึ้น มีโอกาสจะมาบรรจบกับพรรคเพื่อไทยในการตั้งรัฐบาลหรือไม่ เป็นสิ่งที่ต้องติดตาม อภิสิทธิ์ ตุดดา Thai PBS รายงาน